สะเทือนใจ เปิดโพสต์สุดท้าย ธันวา ราศีธนู หลังสูญเสียคนบันเทิง ธันวาราศีธนู เจ้าของเพลงดังมากมาย อาทิ ไก่ตาฟาง กบเฒ่า กิ้งก่าทอง เป็นต้น ท่ามกลางความโศกเศร้าของเพื่อนๆในวงการ คนสนิทและแฟนเพลง เข้ามาร่วมอาลัยในเฟซบุ๊กของนักร้องดังเป็นจำนวนมาก หลังต้องมาจากไปเพราะโควิด-19 ในวัย 51 ปีในขณะที่เฟซบุ๊กธันวาราศีธนู โพสต์สุดท้ายว่า ขอกราบขอบพระคุณมากๆครับ โดยเจ้าตัวแชร์โพสต์ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่ที่จัดสรรวัคซีนซิโนฟาร์มให้ทีมงานไก่ตาฟางของตัวเอง โดยก่อนหน้านั้นธันวาได้โพสต์ภาพลูกๆด้วยบอกด้วยว่า วันนี้น้องน้ำโขงกับน้องแผ่นดินตำแจ่วปลาแดกทอดไข่นึ่งข้าวเหนียวให้กินครับ แซ่บหลายเป็นกับข้าวที่อร่อยที่สุดในโลกเลยทั้งยังเคยโพสต์เตือนแฟนๆ ให้ระวังโควิด ขอให้ปลอดภัย อย่าประมาท เพราะยอดติดเชื้อจริง น่าจะหลายล้านคนนะครับ ทีมงาน ninenews ขอแสดงความเสียใจ และอาลัยต่อการจากไปของธันวาราศีธนูไว้ณที่นี้
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ